สวัสดีค่ะ สุกิตาบรเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสกลนคร เป็นศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครรุ่นที่ สิบ สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ในด้านของประวัติการทำงานนะคะ หลังจากที่สำเร็จการศึกษาออกไปก็ได้สอบบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ เป็นลำดับที่หนึ่ง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร วิชาเอกคณิตศาสตร์ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และปีที่สาม และรายวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ หรือว่า ไอ เอส ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังเป็นประธานหลักสูตรและผู้รับผิดชอบโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือว่า เอส เอ็ม ที รุ่นที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ สำหรับความรู้สึกที่ได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของคณะครุศาสตร์นะคะ ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนแล้วก็รุ่นน้องที่สำเร็จการศึกษาออกไปนะคะ ก็เป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ในช่วงที่กำลังเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ ก็ได้ เรียนรู้ในเนื้อหาวิชาต่างๆกับเพื่อนนะคะ กับอาจารย์ในสาขา แล้วก็นอกเหนือจากนี้อาจารย์ก็ยังมีการเชิญวิทยากรภายนอกเข้ามาติวเข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากกิจกรรมในห้องเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมภายนอกห้องเรียนทั้งในรั้วของมหาวิทยาลัย แล้วก็นอกรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อย่างเช่น โครงการคณิตศาสตร์สัมพันธ์นะคะ เป็นโครงการที่นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ ทั่วทั้งภาคอีสานนะคะ ได้มาเจอกันในปีละหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้นอกเหนือจากได้ความรู้จากอาจารย์ที่มอบให้แล้วนะคะ ก็ยังได้มิตรภาพที่ดีจากทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งรุ่นน้องนะคะ โดยที่เวลามีปัญหาก็จะมีรุ่นพี่คอยให้คำปรึกษานะคะ ทั้งด้านของเนื้อหาวิชาแล้วก็การใช้ชีวิต แล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะสำเร็จการศึกษาออกไปแล้วนะคะ ก็ยังติดต่อพบปะพูดคุยให้คำปรึกษาในทุกๆด้านค่ะ แล้วก็อาจารย์จากคณะครุศาสตร์นะคะ เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนะคะที่ ยังให้ความรักแล้วก็ความเมตตาต่อศิษย์นะคะ ถึงแม้ว่าจะจบการศึกษาออกไปแล้วก็ยังคอยให้คำปรึกษา อยู่เสมอค่ะ สำหรับเทคนิคในการเรียนนะคะ เวลาเรียนก็จะตั้งใจเรียนในห้องเรียนเรียนให้เข้าใจนะคะ ส่วนถ้ามีการสอบ midterm หรือสอบ final นะคะ พี่ก็ไม่ได้ถนัดหรือว่าเก่งในทุกเนื้อหาวิชานะคะ ก็จะมีการจับกลุ่มติวกับเพื่อนๆนะคะ โดยที่ให้เพื่อนที่ถนัดหรือว่าเก่งในเนื้อหาวิชานั้นแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ สำหรับเทคนิคในการเตรียมตัวสอบบรรจุนะคะ พี่ก็แบ่งเวลาในการอ่านหนังสือนะคะ โดยเริ่มอ่านจากเนื้อหาที่ง่ายที่ตัวเองถนัด เพื่อที่ตัวเองจะได้มีกำลังใจในการอ่าน ไปจนถึงเนื้อหาที่ยากมากขึ้นค่ะ น้องๆก็สามารถนำเทคนิควิธีการเหล่านี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะว่า ความรู้ไม่ได้มีอยู่แค่ในตำรา ประสบการณ์ในการทำกิจกรรมก็มีความสำคัญไม่น้อยกว่าความรู้ที่เรามีอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าหากเรามีความรู้แล้วไม่นำออกมาฝึกฝน ไม่นำออกมาใช้ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ต่อทั้งตนเองแล้วก็สังคม สุดท้ายนี้ถ้าหากน้องๆตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง เราควรทำมันให้เต็มที่ เพราะพี่เชื่อว่า ผลตอบแทนที่ได้ มันจะคุ้มค่ามากกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทลงไป อย่าเพิ่งทิ้งความฝันของตัวเอง และอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ลงมือทำ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ